หมอดูทัก 6 ราศีรับโชคชุดใหญ่วันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการหมอดูทัก อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ กับที่นี่ cme.me แล้วก็ Hololive ก็เช่นเคยนะครับ เราพบกันเป็นประจำในทุกๆงวด ในงวดนี้นะครับ เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งวันนี้นะครับจะมีคำพยากรณ์ครบทั้ง 12 ราศีนะครับ ว่าคุณโดดเด่นเรื่องไหน แล้วก็เรื่องไหนควรจะระมัดระวัง และที่สำคัญนะครับ วันนี้อาจารย์แมนคัดมาให้เรียบร้อยทั้งหมด 6 ราศีนะครับ ที่มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคนะครับ เกินหน้าเกินตาเพื่อนๆ และที่สำคัญพร้อมกับเลขนำโชคด้วยนะครับ ซึ่งตามเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเข้ากันมาต่อเนื่องแทบจะทุกงวดเลยนะครับสำหรับเลขนำโชคของแต่ละราศีนั่นเอง เอาละครับ เรามาที่ราศีแรกกันก่อนก็คือราศีเมษนะฮะ ราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนะครับ สิ่งที่ดีที่บังเกิดขึ้นก็คืออิทธิพลของดาวเสาร์และดาวพฤหัสในดวงเนี่ยโคจรเดินหน้า ก็จะมีผลดีในเรื่องของการงานนะครับ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนการงาน ในระยะยาวนั้นดีครับ แต่ว่าในช่วงที่ยกย้ายมาในช่วงประมาณสัปดาห์แรกนะครับ 10-20 วันแรกเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ย สถิตเป็นนิจนะครับ นิจหรือนิจจะ ซึ่งแปลว่าการต่ำต้อยด้อยค่า หรือสิ่งที่เป็นปัญหา และยังอยู่ในองศาดาวที่เป็นนิจอยู่นะครับ ต้องรอให้ดาวพฤหัสบดีนั้นหลุดจากองศานี้ก่อนนะครับ ถึงจะดี เพราะฉะนั้นในช่วงที่ย้ายมาแรกๆนั้นยังไม่ดี ในช่วงวันที่ 16 นั้น ดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในคุณภาพที่ไม่ค่อยน่าพึงพอใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วงนี้การงานของคุณอาจจะมีสั่นคลอนบ้าง อาจจะมีปัญหาหรือมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ คุณก็ต้องประคับประคองนะครับ ระมัดระวังรวมไปถึงเรื่องการเงินด้วย เพราะดวงคุณยังอยู่ในเกณฑ์พระราหูค้นทรัพย์ หรือว่าล้วงทรัพย์อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าพระราหูจะมาจากเรือนโชคลาภนะครับ ก็มีได้มีเสีย เพราะฉะนั้นประคับประคองการเงินรายได้ของคุณให้ดีนะครับ ส่วนในเกณฑ์โชคลาภแน่นอนนะครับ ยังไม่ได้โดดเด่นมากนัก มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภเนี่ยดีขึ้นเนี่ยคุณต้องรอในช่วง ปลายปีนะครับ ก็คือจะเป็นงวดวันที่ 16 ธันวาคมนั่นแหละนะครับ ว่ากันยาวๆ ตัวเลขนำโชคนะครับ ของชาวราศีเมษได้แก่เลข 0 เลข 1 แล้วก็เลข 4 นะครับ สีนำโชคนะครับ เน้นให้คุณสวมเสื้อสีแดงแล้วก็สีเขียวนะฮะ ต่อมาครับชาวราศีพฤษภนะครับ ราศีวัว การเงินของคุณช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องรัดเข็มขัดนะครับการเงินไม่ค่อยดีเพราะรายจ่ายคุณค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของความรักเนี่ยมันออกจะไปในทางเบื่อเซ็งๆกันนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวความรักของคุณเนี่ยก็ยังโคจรถอยหลังอยู่นั่นคือดาวพระอังคารให้ระมัดระวังการหงุดหงิดนะครับหรือว่าการใช้อารมณ์ต่อกันนะฮะช่วงนี้ให้ประคับประคองไปก่อนนะครับนะรับรองว่า ผ่านช่วงปลายปีไปเข้าสู่ช่วงปีหน้านั้นความรักของคุณจะสดใสแน่นอน ในเกณฑ์เรื่องของโชคลาภก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวโชคลาภนั้นโคจรเข้าสู่ตำแหน่งสุภะคุณมีโอกาสที่ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้โชคที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายนะครับตรงนี้ถือว่าเสริมดวงคุณอย่างมากเลย เลข3ตัวนะครับซึ่งเป็นเลขนำโชคของคุณนะครับ3หมายเลขได้แก่ เลข8เลข1แล้วก็เลข2นะครับสีนำโชคนะครับคือสีน้ำตาลเข้มสีเทาดำสีแดงสีขาวนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีมิถุนฮะ ราศีมิถุนเองเนี่ยนะครับ ในเรื่องของความรักเองที่เห็นอยู่เนี่ยต้องประคับประคองความสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนความรักไปอยู่ในภพมรณะแล้วนะครับใครที่ เอะอะก็ทะเลาะกันนะครับความสัมพันธ์เนี่ยเราหองระแหงเนี่ยช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับมันมีโอกาสที่จะถึงขั้นยุติความสัมพันธ์กันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวัง ส่วนใครที่มีคู่แล้วคู่ของคุณมีเกณฑ์การเจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีการเจ็บป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลนะครับถึงขั้นที่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อกันเลยตรงนี้ก็ฝากเตือนกันไว้นะครับด้วยความเป็นห่วงให้คุณดูแลเอาใจใส่คู่ของคุณให้ดีและใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับชาวราศีมิถุนในเรื่องของโชคลาภอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็ยังโคจรถอยหลังนะครับแล้วในตำแหน่งปุตตะซึ่งแปลว่าโชคลาภนั้นนะครับก็ยังถือว่า ดีอยู่แต่ยังดีไม่สุดนะต้องบอกอย่างนี้นะดีอยู่แต่ยังดีไม่สุดมันยังถูกบั่นทอนอยู่บ้างมีเกณฑ์ได้รับโชคเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับนะ ในส่วนเลขนำโชคนะครับชาวราศีมิถุนสามหมายเลขได้แก่เลข7เลข0แล้วก็เลข4นะครับ สีนำโชคเน้นสีม่วงและก็สีเขียวนะครับ ต่อมาชาวราศีกรกฎนะฮะ ชาวราศีกรกฎนั้นเกณฑ์ความรักของคุณเนี่ยมีวี่แววที่จะดีขึ้นด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีซึ่งโคจรจากภพอริมาเล็งดวงชะตา แต่ว่าการดีขึ้นนั้นนะครับยังไม่ได้ดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะครับจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยอิทธิพลดาวพฤหัสบดีซึ่งยังไม่หลุดจากองศาที่เสียหายนะครับเดี๋ยวรอหลุดจากองศาที่เสียหายก่อนนะครับ รอไม่นานครับประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ความรักคุณก็จะเริ่มดีขึ้นและจะดีขึ้นมากๆในช่วงหลังวันที่5ธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ประคองไปก่อน ชาวกรกฎนะครับถือว่าคุณอยู่ในเกณฑ์และช่วงเวลาที่เด่นเรื่องโชคลาภเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดาวโชคลาภของคุณคือดาวศุกร์โคจรเป็น3แก่ลัคนาโหราศาสตร์บอกได้ปทุมเกณฑ์นะครับแต่เป็นปทุมเกณฑ์ที่ดวงดาวนั้นเป็นนิจนะนิจหรือนิจจะแปลว่ามันถูกบั่นทอนลงไปบ้างนะครับมันอาจจะไม่ได้ตูมแบบรางวัลที่1อะไรขนาดนี้ก็อาจจะลดหลั่นลงมาแต่อย่างน้อย ก็ยังได้ตำแหน่งของดวงดาวที่ดีกว่าราศีอื่นๆนะครับถือว่าชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่รับโชคลาภอยู่พอสมควร ตัวเลขนำโชค3หมายเลขนะครับได้แก่เลข6เลข5แล้วก็เลข9นะครับสีนำโชคให้คุณเน้นสีน้ำเงินสีส้มแล้วก็ลวดลายเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นะครับคุณโดดเด่นมากในเรื่องของโชคลาภนะที่คุณจะได้รับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่คุณหามาได้เองหรือจะเป็นโชคลาภที่คุณได้มาแบบลาภลอยฟุกๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการงานของคุณเองนะครับถึงแม้จะมีปัญหามีความวุ่นวายมีการปรับเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับแต่ว่าในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะครับ จะค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีนะครับคุณอาจจะหลีกหนีความวุ่นวายได้ยากหน่อยนะครับเพราะว่าพระราหูนั้นสถิตอยู่ในเรือนการงานนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เกณฑ์โชคลาภนะครับก็ถือว่ามีความโดดเด่นอยู่ไม่น้อย นะครับเพราะว่าดาวโชคลาภของคุณนั้นคือดาวพุธนั้นโคจรเป็น3แก่ลัคนานะครับ แล้วก็อยู่คู่กับดาวพระอาทิตย์ได้เป็นคู่ดาวแห่งจักรพรรดิ ดาวคู่วิชาการก็เรียกว่าเป็นดาวที่ดีนะครับ เพราะนั้นถือว่ามีเกณฑ์ที่คุณได้รับโชคลาภตัวเลข3ตัวของราศีสิงห์นะครับได้แก่เลข1เลข4แล้วก็เลข7นะครับสีนำโชคให้คุณเน้นสวมเสื้อสีแดงสีเขียวหรือแม้กระทั่งสีม่วงนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีกัน ราศีกันหรือว่าราศีหญิงสาวนั่นเองนะครับ การเงินในช่วงนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะแลดูติดขัดไปนิดนึงนะครับ หาได้ไหมหาได้นะครับแต่ว่ารายจ่ายคุณยังเยอะ ดาวศุกร์นะครับเป็นดาวการเงินทับลัคนานั้นหาเงินได้ครับแต่ว่าตำแหน่งที่ทับลัคนาตรงนี้เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับหรือว่านิจจะซึ่งแปลว่าการต่ำต้อยด้อยค่าหรือการถูกบั่นทอนออกไปเพราะฉะนั้นนะหาได้รายได้มีแต่รายจ่ายก็เยอะอยู่นะครับก็ยังต้องประคับประคองอยู่นะห้ามใช้จ่ายแบบ สุรุ่ยสุร่ายนะครับแต่ข้อดีก็คือว่า ถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้โชคดีหรือว่าได้รายได้เนี่ยมาจาก คู่ที่เป็นหุ้นส่วนของคุณนะครับคู่ค้าของคุณเนี่ยถือว่า support คุณได้นะตรงนี้ถือว่าเป็นโชคดีนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันนะครับถึงล้มก็ล้มบนฟูกนะไม่ได้เหน็ดเหนื่อยไม่ได้หนักหนาสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ระวังต้องระวังเรื่องของการเจ็บป่วยแล้วก็อุบัติเหตุด้วยนะครับนั่นคืออิทธิพลของดาวพระอังคารที่เล็งลัคนาอยู่ ส่วนในเกณฑ์โชคลาภนะครับราศีกันไม่น้อยหน้าใครนะครับเพราะว่าดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนั้นนะครับโคจรเป็น3แก่ลัคนา นะครับก็ถือว่าสัมพันธ์กับลัคนานั้นแต่ถามว่าได้มากนะครับหรือว่าได้น้อยก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆถูกบั่นทอนลงเพราะว่าดาวจันทร์ตรงนี้นะครับก็ได้ตำแหน่งนิดเช่นเดียวกันนะครับนิดก็คือการต่ำต้อยด้อยค่านะครับเหมือนกับได้แต่ว่าได้น้อยนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่ายังมีเกณฑ์มากกว่าราศีอื่นๆแล้วกันนะส่วนตัวเลข3ตัวนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข6เลข3แล้วก็เลข2นะครับ สีนำโชคนะครับได้แก่สีน้ำเงินสีชมพูและสีขาว ต่อมาครับชาวราศีตุลราศีตุลหรือลัคนาตุลนะครับ ดวงของคุณถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภลอยนะครับแบบที่เกณฑ์บั่นทอนต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีด้วยถือว่ามีเกณฑ์ที่รับโชคลาภลอยแบบโล่งๆเลยนะถือว่า มีเกณฑ์ชัดเจน ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ ด้านการเงินทั่วไปยังแลดูติดขัดอยู่หมายถึงว่าการเงินที่จะได้มาจากการหานะครับจากสัมมาอาชีพหรือการค้าขายอะไรต่างๆหรือแม้ทั้งรายจ่ายของคุณยังมีเยอะอยู่นะครับเพียงแค่ว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะวันที่16เนี่ยนะครับให้คุณได้ชื่นใจ ใน ตัวเลขนะครับ3หมายเลขได้แก่140นะครับ140สีนำโชคเน้นสีแดงสีเขียวครับ ต่อมาชาวราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกนั้น ในเกณฑ์เรื่องของโชคลาภเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควรนะครับ ดวงของคุณยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการงานให้ต้องแก้อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับเป็นวินาศอยู่แต่หลังจากนั้นครึ่งเดือนหลังนะครับดาวการงานของคุณก็ดีขึ้น ถือว่าคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับ ในส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ คงคล้ายๆในเรื่องช่วงต้นเดือนนะฮะระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะว่าพระราหูนั้นยังอยู่ต้องรอช่วงเดือนธันวาคมนะครับความสัมพันธ์คุณถึงจะดีขึ้น ในเกณฑ์เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคมี3หมายเลขนะครับได้แก่เลข1เลข2เลข8สีนำโชคนะครับคือสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีธนู ชาวราศีธนูหรือว่าลัคนาธนูนะครับ เกณฑ์การเงินของคุณมีเกณฑ์ที่จะติดขัดแต่ว่าติดขัดแบบชั่วคราวไม่ได้ว่าติดขัดตลอดไปนะครับเพราะว่าเกณฑ์การเงินของชาวราศีธนูนั้นนะครับก็คือดาวเสาร์ ราศีธนูนั้นดาวเสาร์เนี่ยกำลังเดินหน้าแล้วนะครับกำลังเดินหน้าก็หาเงินได้แต่ว่าดาวพฤหัสบดีที่ยกย้ายไปเป็นนิดนะครับหรือว่าการต่ำต้อยนะในเรือนการเงินมันทำให้รายได้ของคุณที่ควรจะได้มากมันก็กลับได้น้อยลงนะครับหรือว่ารายจ่ายที่ดูแล้วไม่น่าจะต้องจ่ายเยอะมันก็กลับได้จ่ายเยอะกว่าที่ควรจะเป็นนะครับก็เป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับประมาณสัก2สัปดาห์นั้นอาการตรงนี้ก็จะหายไป สำหรับชาวราศีธนูถ้าคุณไปทำบุญก็จะช่วยได้นะครับแต่เน้นการทำบุญว่าเป็นการทำบุญเกี่ยวกับศาสนานะครับนะเฉพาะช่วงนี้นะเน้นการทำบุญเกี่ยวกับศาสนาว่าไปทำบุญที่วัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับก็จะช่วยให้คุณผ่านพ้นในเรื่องของความไม่ลงตัวด้านการเงินไปได้ สำหรับ เลขนำโชคชาวราศีธนูนะครับได้แก่เลข7เลข1และเลข4นะครับสีนำโชคคือสีม่วงสีแดงแล้วก็สีเขียว ต่อมานะครับชาวราศีมังกร สิ่งที่ชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงคนสนิทนะ ชาวราศีมังกรเองเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็คือดาวพฤหัสบดีซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นวินาศเรื่องพี่น้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีความขัดแย้งกันบางคนก็แตกคอกัน หลังจากนี้ดีขึ้นไหมนะครับมันยังดีขึ้นแต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายเพราะว่าดาวดวงนี้นะครับได้โคจรเป็นนิจก็คือการต่ำต้อยด้อยค่าขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะครับผ่านพ้นเดือนพฤศจิกาไปเข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นแน่นอนสำหรับชาวราศีมังกร และที่สำคัญนะครับสิ่งที่ดีในช่วงเดือนนี้ก็คือโชคลาภนั่นเองนะครับโชคลาภถือว่าดีขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณนั้นได้ดาวพฤหัสบดีมาเสริมกำลังโหราศาสตร์เรียกคู่สมพลหมายถึงคู่ดาวแห่งความทรงพลังแล้วก็ความสำเร็จนะครับถือว่าชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคเลยนะครับ3เลขนำโชคนะครับ3ตัวก็ได้แก่นะครับ เลข5เลข3เลข9นะฮะ สีนำโชคให้คุณเน้นสีส้มสีชมพูนะครับแล้วก็ ลวดลายเยอะๆนะฮะ ต่อมานะครับชาวราศีกุม ราศีกุมหรือลัคนากุมนะครับ เรื่องโชคลาภอาจจะไม่เด่นสักเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยนะมันส่อแววติดขัด ใครที่ฟังกันมาหลายๆเทปก็คงจะพอเข้าใจนะครับดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวการเงินและดาวโชคลาภของชาวราศีกุมณขณะนี้นะครับแล้วก็วันที่ 14 พฤศจิกายนเนี่ยก็จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศนะครับวินาศก็คือสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วก็ความเสียหายเพราะนั้นเรื่องของโชคลาภไม่เด่นนะครับการเงินของคุณก็มีเกณฑ์กระเป๋ารั่วด้วยช่วงนี้นะครับถ้าอะไรที่ไม่จำเป็นขอให้คุณพยายามเซฟนะครับอย่าไปฟุ่มเฟือยแล้วก็ถ้าสามารถหางานพิเศษได้หาจ็อบที่จะมีเงินเข้ามานะครับก็ขอให้ทำนะมันจะได้ช่วยนะครับแบ่งเบาภาระต่างๆแล้วก็ช่วยสภาพคล่องทางการเงินให้ของคุณให้ดีขึ้นนะครับ ก็คือสำหรับชาวราศีกุมนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ3หมายเลขได้แก่ เลข 7 เลข 1 เลข 0 นะครับสีนำโชคเน้น สีม่วงสีแดงนะครับ ต่อมานะครับราศีสุดท้ายของเราก็คือราศีมีน ราศีมีนนะครับเกณฑ์โชคลาภดีขึ้นนะแต่ก็ยังไม่ได้ดีแบบ 100% สักเท่าไหร่ ไอ้ส่วนที่ดีขึ้นคือดาวพฤหัสบดีนั้น มาทับอยู่ในเรือนโชคลาภนะครับแต่ว่าเจ้าเรือนโชคลาภเองนั้นยังทำได้แค่โคจรเดินหน้าแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มีพลังนะครับ ต้องระมัดระวังนะความเสียหายที่เกี่ยวกับเรื่องของคนรักนะครับด้วยอิทธิพลดาวศุกร์มันเล็งดวงชะตา ศุกร์เล็งรัก เรียกว่าเป็นพินทุบาทนะดวงแตกดวงร้าวนะครับแล้วก็ศุกร์ยังเดินเป็นนิดนิดก็คือการต่ำต้อยด้วยค่าหรือ สิ่งที่มันถูกบั่นทอนไปเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เราดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ระวัง เกิดความเสียหายเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับคบใครนะจะคุยกับใครต้องดูให้ดีนะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจนะให้ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้เนี่ยปีหน้าเนี่ยดวงความรักคุณก็ดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภถึงแม้ว่าจะดีขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีมีนแต่ว่ามันยังไม่ได้ 100% นะครับ ตัวเลขนำโชค3หมายเลขนะครับได้แก่ เลข3เลข6เลข5นะครับสีนำโชคได้แก่ สีชมพูสีน้ำเงินกรมท่าแล้วก็สีส้มนะครับ เอาละครับก็ครบถ้วนทั้ง12ราศีนะครับแล้วอย่างที่เกริ่นกันไว้นะครับสำหรับ6ราศีที่มีการคัดออกมาว่าตามดวงชะตาแล้วมีเกณฑ์ได้รับโชคเหนือกว่าเพื่อนๆนะครับมากกว่าอีก6ราศีที่เหลือนะครับ อีก6ราศีนั้นนะครับที่มีเกณฑ์ได้โชคชุดใหญ่นะครับได้แก่ ราศีพฤษภราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล และราศีมังกรนะครับนะ ก็ทวนกันอีกครั้งนะครับพฤษภกรกฎ สิงห์กันตุล แล้วก็มังกรนะครับก็ครบถ้วนนะครับ6ราศี สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่รับโชคก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องเสียใจเสียดายไปบางทีคุณทำบุญมากพอนะครับแต้มดาวคุณอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่ว่าแต้มบุญของคุณนั้นจะช่วยหนุนนำดวงชะตาได้นะครับ เอาละครับถ้าท่านชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง cme.me หรือแม้ทั้ง Hololive นะครับแล้วกลับมาพบกับผมอาจารย์แมนพลังเลขได้ใหม่นะครับในรายการหมอดูทักในคลิปต่อไปจะมีอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนขอให้โชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ